เรามาจากไหนเราเกิดมาทำไมแล้วเรากำลังจะไปไหน เรามาจากชาติที่แล้ว นะชาติที่แล้วเราเกิดเป็นคน นะพอเกิดเป็นคนก็ทำอะไรบ้างทำบุญทำบาป นะเหมือนกับชาตินี้ พอเกิดเป็นคนก็ทำบุญทำบาปอ่าเราดูเรื่องพิภพมัจจุราชไหม ดูหนังพิภพมัจจุราชนะพอเรา ทำบุญทำบาปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีสุวรรณกับสุวรรณ ทำบุญ สุวรรณก็จดทำความดีทำบุญกุศลสุวรรณก็จดในบัญชีทองคำทำชั่ว ทำบาป สุวรรณก็จดในบัญชีหนังหมา แล้วก็มาเทียบกันระหว่างบัญชีทองคำกับบัญชีหนังหมาอันไหนมันเยอะกว่ากัน อันไหนเยอะก็กินอันนั้น นะถ้าบุญเยอะก็กินบุญบาปเยอะก็กินบาปรู้ได้ไงกินบุญกินบาปกินบุญก็ ชีวิตราบรื่นประสบความสำเร็จมีความสุขอ่าอันนั้นกินบุญกินบาปก็ ชีวิตบัดซบเหมือนกับเราตอนเนี้ย <laughs> กินบาปก็นั่งล้อมโหมร้องไห้เสียใจทุกข์ อ่า ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวเดือดร้อนไปหมดนะแสดงว่า บาปมันมากกว่าบุญ บาปมันมากกว่าบุญนะเพราะฉะนั้นวิธีดูง่ายๆ
อาจารย์คะวิธีดูที่เรามาเกิดนะเราดูจาก แหล่งที่เราเกิดได้ไหมคะว่าบุญบาปเราเยอะ
ดูได้ดิดูได้หมดอ่ะ เดี๋ยวมีเรียนรอบนี้เรียนละเอียดยิบมาเกิดที่เนี่ยถือว่าบุญมากมาเกิดในเมืองไทยเนี่ยทำไมไม่เกิดเอธิโอเปียทำไมไม่เกิดซูดาน ทำไมไม่เกิดในทะเลทราย ไปเกิดที่นั่นโอ้โหแม่งโคตรลำบากข้าวก็ไม่มีจะกินน้ำก็ไม่มีจะกินนะเห็นไหมพวกเอธิโอเปียพวกซูดานผอมดำไม่มีอะไรจะกินแม่ก็มีลูกแต่ไม่มีนมนมก็เหี่ยวไม่มีให้ลูกกินโอ้โห นั่นคือทำบาปไปเยอะไปเกิดที่นั่นเกิดเป็นคนเหมือนกันแต่เป็นคนต้องไปเกิดที่นั่นเพราะนั้นบุญบาปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกว่าทำบุญอะไรให้ผลยังไงหน้าตาสวยหล่อทำบุญด้วยอะไรอ่าพิการอวัยวะไม่ครบสามสิบสองปัญญาอ่อนนู่นนี่นั่นมึงทำบาปอะไรไว้ นะมาเกิดเมืองไทย ทำบุญอะไรไว้ นะมันจะบอกหมดเลยบอกทุกอย่างเลยนะ มันมีลูกแบบไหนมีพ่อแม่แบบไหนอะไรยังไงพวกนี้บุญบาปเก่าทั้งหมดที่เราทำไว้เกิดมาฐานะเป็นยังไง พ่อแม่รวยพ่อแม่ยากจนพ่อแม่ดีไม่ดีพ่อแม่กินเหล้าเมายาพวกนี้อยู่ที่กรรมเก่าที่เราทำนะบุญบาปที่เราทำมันเป็นตัวกำหนดหมดเกิดมาแล้วชีวิตเป็นยังไงชาติที่แล้วเราทำความดีทำบุญให้ทานเขาก็บันทึกไว้ ข้างบน เป็นบัญชีทองคำทำชั่ว ทำอะไรไว้บ้างทำชั่วทำเลวฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์คดโกงจี้ปล้นทรยศหักหลังนะอกตัญญูผู้มีพระคุณอ่าเขาก็บันทึกไว้พอเสร็จแล้วก็บันทึกรหัสกรรมนะบัญชีทองคำทำบุญทำกุศลปฏิบัติธรรมได้มรรคได้ผลบัญชีหนังหมาทำความชั่วความเลวผิดศีลผิดธรรมทำร้ายคนดีทำลายศาสนาอ่า เขาก็บันทึก นะอันแรกคือทำอันที่สองคือบันทึก อันที่สามนี่ต้องกินละ ต้องชดใช้กรรม นะก็เรียงลำดับจากหนักไปเบา นะกรรมหนักสุดให้ผลก่อนกรรมเบาสุดก็ให้ผลทีหลังเพราะนั้นทำบุญบุญก็ไปเรียงบุญใหญ่สุดอยู่ข้างบนแล้วก็เล็กลงเล็กลงเรียงไปเรื่อยทำบาปบาปใหญ่สุดอยู่ข้างบนแล้วก็เรียงไปนะ บุญกับบาปแยกกันก่อนนะอันไหนเยอะอยู่ข้างบนอันไหนน้อยอยู่ข้างล่างบุญเยอะอยู่ข้างบนบุญน้อยอยู่ข้างล่างบาปเยอะอยู่ข้างบนบาปน้อยอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาบุญกับบาปมาเทียบอีกทีอันไหนสูงกว่ากัน นะบุญเยอะกว่าไปกินบุญนะชีวิตประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ราบรื่นมีความสุขบาปเยอะก็ กินบาปนะชีวิตมีปัญหาเดือดร้อนทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้ทำอะไรก็ล้มเหลวไปหมดอันนั้นก็คือบาป นะเพราะนั้นเราอยากรู้ว่าตอนนี้เรากินบุญกินบาป นะเราก็ดูว่าชีวิตเราเป็นยังไงชีวิตเรากินบาปกำลังทุกข์ทรมานเดือดร้อนร้องห่มร้องไห้ ล้มเหลวชอบไหมอยากกินต่อไปไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากกินก็หนีหนีกรรม วิธีหนีกรรมมีวิธีเดียวทำบุญให้มันแซงบาปถ้าทำบุญแซงบาปปุ๊บกรรมนี้ไม่ต้องกินแล้วเพราะเราก็มากินบุญแทนทีนี้เวลากินบุญเนี่ยบุญแซงบาปแล้วอย่าลืมว่าบุญกับบาปเนี่ยมันจะแซงกันเรื่อยๆทำมันไหนเยอะมันก็จะแซงทีนี้เวลาคน ไม่ต้องคนอื่นอะสมมุติผมนี่แหละ นะพอรวยแล้ว ก็มีความรู้สึกรวยแล้วคงไม่จนอีกละมั้ง นะ ก็พอรวยแล้วก็ชั่วต่อนะอีตอน อีตอนกินบาป ไม่เอาเว้ยมันลำบากมันเดือดร้อนมันทุกข์ก็ทำบุญเยอะพอทำบุญเยอะบุญแซงบาปอ่าทีนี้เราก็ชีวิตมีความสุขละพอมีความสุขแล้วก็ประมาท ก็ทำชั่วต่อพอทำชั่วต่อทำชั่วเรื่อยๆชั่วมันก็แซง แซงบุญบุญยิ่งกินยิ่งหมดไปชั่วยิ่งทำมันยิ่งเพิ่มพอบาปแซงบุญอ่าชีวิตเดือดร้อนอีกแล้วมีปัญหาทุกข์อีกแล้วพอทุกข์เราก็ไปทำบุญเข้าวิปัสสนากรรมฐานใหม่บุญก็แซงบาปอ้าวได้สิบล้านละ จากล้านหนึ่งได้สิบล้านพอสิบล้านทำชั่วต่อ อ่าบาปก็แซงบุญก็กลับมาศูนย์บาท นะสี่ศูนย์สี่หนึ่งฟองสบู่แตก อ่ามันก็กลับมาอ่าเราก็ทำบุญใหม่เข้าวิปัสสนากรรมฐานบุญก็แซงบาปก็ไปร้อยล้าน พอร้อยล้านทำชั่วต่อ นะพอทำชั่วต่อบาปมันก็แซงบุญ ก็หายนะร้อยล้านหมด พอร้อยล้านหมดอ้าวชีวิตกลับมาเดือดร้อนมีปัญหาอีกแล้วเอาใหม่ทำบุญเข้าวิปัสสนากรรมฐานแซงไปห้าร้อยล้าน พอห้าร้อยล้านทำชั่วต่อ ก็กลับมาบาปมันก็แซงบุญก็หมดห้าร้อยล้านหมดห้าร้อยล้านก็มาทำบุญตอนนี้มันเริ่มยากแล้วกว่าจะแซง เพราะว่ากรรมเก่ามันมาเล่นหนักเพราะว่าใกล้ตายแล้วนี่ เราจะไม่เกิดอีก พอจะไม่เกิดอีกทีนี้กรรมเก่าๆทุกภพทุกชาติมันก็มาเล่นหมดตอนนี้ก็เลยหนักสาหัส นะโอกาสที่บุญจะแซงเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเพราะกรรมเก่ามันมาตลอด นะตอนนี้ก็กำลังสูสีจะแซงไม่แซงอีกสองเดือนเนี่ยลุ้น แซงไม่แซงหนังสือเสร็จเนี่ยรู้หนังสือขายได้ก็แซงไป หนังสือขายไม่ได้ก็ยังเสมอเสมอกันอยู่อ่าแล้วก็ใช้กรรมเก่าชาติที่แล้วกรรมหนักให้ผลก่อนสำเร็จร่ำรวยมีความสุขกรรมชั่วให้ผลก็ล้มเหลวยากจนเป็นหนี้เป็นสินผิดหวังอกหักทุกข์ทรมานใจเทียบได้เนี่ยตอนเนี้ย กรรมอะไรให้ผลเทียบกับชาตินี้ก็ได้ พอเสร็จแล้วแก่เราแก่ยังไงเราแก่ยังไงเราก็แก่ตามกรรมที่เราสร้าง ก็คืออีตอนมึงเด็ก อีตอนมึงหนุ่มมึงทำยังไงมึงก็แก่แบบนั้นนะ ตอนเด็กตอนหนุ่ม กินเหล้า ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนอีตอนแก่ก็มะเร็งใช่ไหมเพราะนั้นมึงแก่ตามอะไรตามกรรมที่มึงสร้างมึงสร้างกรรมยังไงมึงก็แก่ตามนั้น นะตอนนี้ยังไม่แก่ก็ยังไม่รู้สึกนะก็ยังทำชั่วได้เรื่อยๆอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะให้ผลตอนแก่อ่ามันจะให้ผลตอนแก่ กินไปไม่เป็นไรเหล้ากินได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่พอห้าสิบก็มะเร็งมาสูบบุหรี่ได้ไม่มีปัญหาสูบไป พอสี่สิบห้าห้าสิบก็มะเร็งปอดนะนอนดึกนะก็มะเร็งตับเนี่ยมันก็มันมันก็ทำกรรมยังไงมันก็มาอย่างนั้น นะอยากเป็นยังไงก็ทำไปเบาหวานความดันนะฮะกินไม่บรรยะบรรยัง ใช่ไหม กินทุกอย่างกินหวานกินรสจัดกินเผ็ดกินนู่นนี่นั่นพอ สี่ห้าสิบก็เบาหวานความดันโรคหัวใจมาหมดทุกอย่างใช่ไหมเพราะนั้นเราจะแก่แบบไหน ไอ้แก่นี่ไม่ใช่ว่าฟ้าลิขิตให้เราแก่แบบนี้นะเราเป็นผู้ลิขิตนะตอนวัยหนุ่มตอนวัยเด็กเราทำตัวมายังไงตอนแก่เราก็แก่แบบนั้น เราก็แก่แบบนั้นเพราะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเป็นเนี่ยไม่มีใครให้มาเลยนะเราสร้างเองทั้งหมด นะมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายลูกหลานกตัญญูสุขภาพดีเสวยสุขนี่ก็คือทำดีมาตลอด ตั้งแต่เกิดมาทำความดีมาตลอดเพราะนั้นเนี่ย เอ่อพอตอนแก่ก็เงินทองมากมายลูกหลานกตัญญูสุขภาพดีเสวยสุขไม่ป่วยไม่เป็นไรเลยนะยังกูหกสิบหกแล้วไม่เป็นไรเลยนะซึมเศร้าอย่างเดียวซึมเศร้านี่ไปทำกับเขาไว้เยอะไปทำให้ผู้หญิงเสียใจเยอะเราก็เลยต้องมาเสียใจ ซึมเศร้ามั้ง นะก็กรรมมีกรรมเดียวละมั้งซึมเศร้าส่วนที่ทำชั่วไว้ทำกรรมชั่วก็ให้ผลป่วยสารพัดโรคกินยาแทนข้าว มือละเป็นกำมือนะอัมพาตเป็นผู้ป่วยติดเตียงทุกข์ทรมานทั้งกายและใจเป็นมะเร็ง เป็นโรคที่รักษาไม่หายอยากเป็นไหม อ่าไม่อยากเป็นก็อย่าทำนะเพราะนั้นอะไรที่ไม่ดีตอนนี้ไม่ทำเหล้าบุหรี่อะไรต่ออะไรเลิกหมดเสร็จแล้วก็ตายตายจิตก่อนตายจะพาเราไปเกิดนะจิตก่อนตายคิดถึงเรื่องอะไร ทำกรรมดีไว้เยอะนะก็คิดถึงแต่บุญกุศลที่ทำสุขภาพดีเสวยสุขจนวันสุดท้ายเพราะนั้นจิตดีก็ไปเกิดในที่ดีทำกรรมชั่วไว้เยอะก่อนตายก็คิดถึงว่าโอ้ยไปฆ่าสัตว์ไปทรมานสัตว์ไปนู่นนี่นั่นแทงคอหมูไว้เยอะพอก่อนตายก็ร้องแบบหมูอีดอีดไอ้ที่ไปร้องอีดอีดเพราะอะไรมันหายใจไม่ออก พวกถุงลมโป่งพองเคยเห็นไหมนะพวกนี้ดูบุหรี่ด้วยแทงคอหมูไปด้วยดูบุหรี่ด้วยแทงคอหมูไปด้วยสุดท้ายเป็นถุงลมโป่งพองหายใจไม่ออกเหมือนหมูที่เราไปแทงคอมันว่าเจ็บป่วยทุกทรมานแสนสาหัสสายยางเต็มตัวนะร้องไห้กลัวตายเพราะไม่ได้ทำบุญมาเลยอ่าระหว่างแก่กับตายเนี่ยจะแก่แบบข้างบนตายแบบข้างบนหรือว่าจะแก่แบบข้างล่างตายแบบข้างล่าง
แก่แบบข้างบน
เออต้องทำตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่รอแก่แล้วทำไม่ทันเป็นมะเร็งแล้วเดี๋ยวขอทำบุญก่อนมะเร็ง มะเร็งมันไม่รอมึงแล้ว ถ้าจะทำทำก่อนเป็นมะเร็งนะจะทำบุญทำทานทำบุญทำทานก็คืออะไรรักษาศีลเลิกทำชั่ว เอาศีลล็อกไว้นึกออกไหมเลิกทำชั่วแล้วทำบุญให้ขึ้นอย่างเดียวมาลงมะเร็งเบาหวานความดันมันก็ไม่เป็นใช่ไหมทำอะไรได้อย่างนั้นไม่เห็นจะยากกฎแห่งกรรมอ่าสุดท้ายเราก็ตายตายแล้วไปไหน ตายแล้วก็ไปตามกรรมที่สร้าง กรรมไหนกรรมที่มึงทำไว้ชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วมึงทำไว้แบบไหนตายแล้วมึงก็ไปตามจิตสุดท้ายกรรมทำอะไรไว้ก็ไปเกิดเป็นแบบนั้น นะทำกรรมแบบไหนไปเกิดแบบนั้นกรรมที่ใช้ไปแล้วหมดไปเป็นอโหสิกรรมกรรมที่เหลือ ยกยอดไปชาติหน้าไม่ได้หมายความว่าตายแล้ว set zero ให้ไปเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ ตายแล้ว กรรมที่ใช้หมดหมดไปไอ้กรรมที่เหลือมาใช้ต่อชาติหน้าทั้งบุญทั้งกรรมนะทั้งกรรมชั่วบาปทั้งบุญทั้งบาป ตายแล้วเอาไปชาติหน้าเมื่อเราแตกดับร่างกายก็ถูกเผาย่อยสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติเราเอาไปด้วยไม่ได้ต้องทิ้ง เหลืออย่างเดียวที่ไปกับเราได้คือจิตสังขาร จิตสังขารเป็นอมตะไม่ตาย เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าตัวกูของกูไม่มีตัวเราไม่มีใช่ร่างกายที่เป็นตัวเรามันไม่ใช่ของเราเราเอาไปไม่ได้แต่มันมีตัวที่เป็นของเราคือจิตสังขาร นะจิตสังขารเนี่ยวิญญาณพาไปเกิดเพราะนั้นในตัวจิตสังขารเนี่ยเราทำอะไรไว้มันจะถูก record ไว้ในนั้นหมด พอถูก record ไว้ในนั้นหมดกรรมที่ใช้หมดไปแล้วจบไปกรรมที่ใช้ไม่หมดมันจะมากับจิตสังขารพอมาจิตสังขารก็จะพาเราไปเกิดละนะจิตสังขารไม่ตายเป็นอมตะพาเราไปเกิดทีนี้จิตสังขาร มันไปเกิดเองไม่ได้เพราะมันคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง นะคนที่คุยกับคนอื่นรู้เรื่องคือวิญญาณ วิญญาณก็พาจิตสังขารไปไปเกิดอ่าวิญญาณไปวิญญาณมันสามารถคุยกับใครได้หมดอ่าวิญญาณก็พาเราไปเกิดเกิดเป็นที่ไหนนะที่ที่เราจะไปเกิดได้มีนิพพานพรหมสวรรค์อ่ามนุษย์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเลือกอยากไปไหนดีอยากไปไหนอยากไปนิพพาน อยากไปนิพพานเอาพาสปอร์ตมาดูเอาพาสปอร์ตมาดูมึงสแตมป์วีซ่าอะไรไว้นะมาดูอ่าวีซ่าสัตว์เดรัจฉานอ่าไปมึงไปเกิดเป็นหมาขี้เรื้อน ขอได้แต่เขาจะให้ไม่ให้เขาดูบุญบาปที่มึงทำนะบุญบาปที่ทำไว้นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าพอตายปุ๊บอาจจะมาคุณตายแล้วขอให้ไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นพรหมไปเกิดไปนิพพานจะประคุณไม่ได้ นะขอไม่ได้ต้องทำ นะทำให้แบบไหนปรากฏว่าของกูเช็คยอดครั้งสุดท้ายพาสปอร์ตสแตมป์วีซ่าไว้คน นะไปเกิดในร่างกายใหม่ในท้องแม่เมื่อกี้เห็นไหม ไอ้อะไรลูกออสอสุจิวิ่งไปหารังไข่ นะพอเจอรังไข่ปุ๊บเจาะรังไข่ปุ๊บอ่าเป็นชีวิตธาตุสี่เกิดละธาตุสี่เกิดมันมีแต่ร่างกายนั้นไม่มีระบบความคิด ระบบความคิดไม่มีระบบความคิดอยู่ไหนระบบความคิดอยู่นี่ กำลังจะไป นะธาตุสี่แม่เกิดละ นะธาตุสี่เกิดในท้องแม่ละแต่ว่าระบบความคิดยังไม่ไปยังอยู่นี่รอหกสัปดาห์ <laughs> พอหกสัปดาห์หัวใจเต้นตึบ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  อ่าหัวใจเต้นตึบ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 อันนี้ก็ไปอ่าไปเข้า นะก็ไป นะกำลังจะไปเกิดในร่างใหม่ในท้องแม่จิตสังขารของเราเข้าร่างขอยืมใช้ชั่วคราวแปดสิบปี แม่แม่ขอยืมร่างกายหน่อยใช้แปดสิบปีอ่าวิญญาณพามาก็ไปเกิด นะในร่างกายแม่ไปยืมร่างกายแม่นะที่แม่กำลังท้องเนี่ยแม่ขอยืมใช้แปดสิบปีแม่บอกอ้ามึงเอาไปกายกับจิตก็ผสมกันตอนนั้นก็เป็นคนสมบูรณ์แบบเดิมมีแต่กายไม่มีจิต นะตอนนี้จิตเข้าไปละกายกับจิตก็เข้าไปอ่าเมื่อเกิดเป็นคนแล้วที่ตัวอื่นไปไม่ได้ดับไปพอเป็นคนแล้วยังไง พอเป็นคนปุ๊บก็กรรมพาไปเกิดนะฮะ เกิดดีหรือไม่ดีบุญเก่ามึง นะถ้าบุญเก่าดีไปเกิดตระกูลร่ำรวยสวยหล่อโด่งดังมีชื่อเสียงปัญญาดีความสามารถสูงขยัน นะแต่ถ้าทำชั่วไว้เยอะก็ยากจนตามต้อยด้อยค่ากำพร้าพิการอัปลักษณ์สมองทึบ ความสามารถน้อยอ่าเห็นไหม ทำบุญไว้ยังไงมันก็มาเกิดตามนั้นกรรมบันดาลเกิดมาเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากิน อีตอนเขาเอาพาสปอร์ตไปดูนะโอ้โหบุญกับบาปแม่งสูสีกันมากเลยนะดูแล้วมึงน่าจะเกิดเป็นหมาขี้เลื้อนกำลังจะส่งเป็นหมาขี้เลื้อนมีคนท้วงว่าเฮ้ยเคยปฏิบัติธรรม อ่าเคยนั่งสมาธิเคยปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ชาอ่าปฏิบัติธรรมมานานพอสมควรละสิบปีอ่ามาปฏิบัติธรรมแล้วงั้นอ่ะเปลี่ยนจากหมาขี้เลื้อนไปเป็นคนก็ได้ แต่เป็นคนก็ บุญทำน้อยเหลือเกินบาปเยอะเหลือเกินไปเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินกันแล้วกันเพราะบุญมันนิดเดียว ได้เกิดเป็นคนก็บุญหนักหนาแล้ว นะเพราะนั้นก็ไปเกิดเป็นคนที่ชาติตระกูลต่ำต้อยมาก นะเพราะอะไรเพราะบุญมันน้อยทำบุญไว้น้อยก็อาไปเกิดเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินเกิดตระกูลต่ำต้อยเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินสังคมรังเกียจด้อยโอกาสถ้าเราทำชั่วมากกว่านั้นอีกก็ไปเกิดเป็นต่ำต้อยด้อยค่าพิการอัปลักษณ์ อ่าสมองทึบปัญญาน้อยนี่ยังโชคดีที่ว่าเราให้ธรรมะเป็นทานเราให้วิทยาทาน เกิดในตระกูลต่ำต้อยแต่ว่าปัญญาดี นะมีความรู้ดีมีปัญญาที่มาจากชาติที่แล้วดีอ่าเราก็เอาตัวรอดได้ ทีนี้พอเกิดมาเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินแล้วทำไงลำบากไหม ลำบากทุกข์ไม่อยากทุกข์ทำไงไม่อยากทุกข์ไม่อยากลำบากก็ทำบุญให้แสงกลับ ทำบุญให้แสงกลับแต่โชคดีมากไปอยู่วัดตั้งแต่สองขวบพออยู่วัดสองขวบ ต้องรักษาศีลไหม ต้องรักษาศีลเพราะว่าอยู่วัดผิดศีลไม่ได้พระตีอ่าต้องรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิไหม ต้องพอพระไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเราก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิมาก็ทำความดีทำชั่วได้ไหมไม่ได้พระไม่ให้ทำชั่วเพราะอยู่วัดทำชั่วไม่ได้เสียวัดหมดนะเราก็ทำความดีไม่ทำชั่วเพราะนั้นพอทำความดีนะกรรมเก่าจิตเดิมมาสาหัสมากนะแก้กรรมทำไงเราก็ต้องทำความดีนะก็ปรนนิบัติพระ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ๋อ การตายไม่มีมีแต่เคลื่อนไปสู่ภพใหม่เอ่อเมื่อก่อนเราจะมีความรู้สึกว่าตายคือศูนย์ไปใช่ปะ เดี๋ยวนี้การตายไม่มีนะเขาเรียกมรณะ มรณะแปลว่าเคลื่อนไปหรือว่าทิ้งซากศพ เคลื่อนไปนี่เคลื่อนไปไหนเคลื่อนไปหาธาตุสี่ใหม่เพราะธาตุสี่เดิมเราแตกละ ธาตุสี่เดิมเราแตกจิตสังขารไม่แตก จิตสังขารไม่แตกจิตสังขารต้องไปหาธาตุสี่ใหม่เขาเรียกมรณะภาษาบาลีเขาเรียกมรณะมรณะก็คือเคลื่อนไปหาร่างกายใหม่ไปหาธาตุสี่ใหม่ เพราะนั้นทันทีที่ธาตุสี่เก่าแตกเราก็เคลื่อนไปหาธาตุสี่ใหม่เพราะนั้นการตายไม่มี นะไม่มีตายละ เราไม่ตายเราไปหาธาตุสี่ใหม่ไอ้ธาตุสี่เก่ามันแตกธาตุสี่ใหม่เพราะนั้นเราจะเกิดกี่ร้อยกี่พันชาติใช้ จิตสังขารดวงเดิม เพราะนั้นเราถึงอะไรมีบุญมีกรรมมีนิสัยมีสันดานมีอะไรต่ออะไรมาจากชาติที่แล้ว หลายชาติผสมกันมา หลายชาติผสมกันมาเพราะมันใช้จิตสังขารดวงเดียวเราจะไปเกิดอีกกี่หมื่นกี่แสนชาติใช้จิตสังขารดวงเดิมเพราะนั้นมันก็จะสะสมบุญกรรมไปเรื่อยเราทำบุญทำกรรมอะไรก็สะสมไปเพราะนั้นคนที่นิพพานก็คือสะสมบุญมาเยอะ นะถึงจุดหนึ่งก็นิพพาน อ่ะทีนี้เราเกิดมาเป็นเด็กวัดกำพร้าแย่งหมากินทำไงเสวยอกุศลวิบากละเสวยทุกข์ละเสวยบาป นะไม่อยากเสวยบาปทำไงไม่อยากมีชีวิตที่บัดซบไม่อยากมีทุกข์ไม่อยากมีชีวิตที่ลำบากก็ต้องไปทำบุญให้มันแซง ทำบุญให้มันแซงบาปอยู่วัดมีโอกาสทำบาปไหมไม่มีโอกาสทำบาปมีโอกาสทำบุญไหมทำบุญทุกวันเพราะอะไรปฏิบัติพระ นะแล้วเป็นพระปฏิบัติด้วยเราปฏิบัติเราดูแลเรารับใช้ได้บุญไหมได้บุญเยอะมากได้บุญใหญ่มากพอได้บุญใหญ่มันก็แซงแซงชีวิตก็ประสบความสำเร็จ ง่ายแค่นี้นะไม่มีอะไร